สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ มานำเสนอหนึ่งคันกับ Honda City สีดำนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2002 เครื่อง 1,500 นะครับ เป็นรถที่ ประหยัดน้ำมันแหละครับ ในยุคที่น้ำมันแพง จะไปตลาดส่งลูกโรงเรียนก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดนะครับ สีโดยรวม 70-80% แล้วครับ 90 ก็ถึงนะฮะ เพราะว่ารถสีสวยทั้งคันแล้วครับ มีแม็กด้วย รถมือสองกระบี่นะครับ เบอร์โทรที่ลงไว้ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับ แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะแจ้งราคาอีกทีครับ ครับเดี๋ยวเราไปชม ห้องเครื่องกันนะครับ นี่ครับห้องเครื่องถือว่าสะอาด ครับสะอาดทุกซอกทุกมุม เจ้าของเดิมเขาน่าจะ รักษานะครับดูแล อย่างดีแล้วครับ เพราะว่ารถปี 2002 นะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ ถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียว นะครับสะอาด ได้ไปก็คุ้มค่าแหละครับ เพราะว่าราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้น ครับมาดูบรรยากาศภายในครับ สะอาดเบาะ ไม่มีขาดพวงมาลัยยังใหม่อยู่เลยนะครับแอร์เย็นกระจกไฟฟ้า4บานขึ้นลงได้ตามปกติ หลังคาก็ สะอาดนะครับ พื้นหลังคานี่อย่างกับรถใหม่เลยทีเดียวนะครับ ครับในราคาวันนี้นะครับขายที่ราคา 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับรถมือสองกระบี่ ติดต่อเบอร์โทรได้นะครับ ตามที่ลงไว้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากแชร์ ด้วยล่ะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ